สี่แปดสี่ ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เน้นการสะบัดข้อมือนะครับ ตรงหน้าระดับสายตา อ่าข้อมือเป็นหลักนะครับ ในรุ่นนี้ อีกรอบนะครับ เมื่อกี้หลุดมือกลับต่ำไปหน่อย ฟืบเนี่ย ผ่านครับ ดี สี่แปดห้า ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือตรงหน้าระดับสายตาครับ ให้รอบจะจัดจะเกิดแรงยกนะครับ ผ่านครับ ดี สี่แปดหก ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ใช้ข้อนี้นะครับ เน้นการสะบัดข้อมือนะครับ ตรงหน้าระดับสายตานะครับ ปั่นไปเลยครับ ปุ๊บโอเค ผ่านครับ ดี สี่แปดเจ็ด สามขา mini เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ใช้ข้อนี้นะครับ ใส่ไปนิดเดียวหลวมๆ เน้นการสะบัดข้อมือตรงหน้าระดับสายตานะครับ ปั่นข้อมือนะครับ ปุ๊บโอเค ผ่านครับ ดี สี่แปดแปด ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ข้อที่สองนะครับ เหมือนเดิมใส่ไปนิดเดียว สะบัดข้อมือตรงหน้าครับ มาแล้วปุ๊บ ผ่านครับ สาธิตการจับสามขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับหนึ่ง สอง สามขาไหนก็ได้นะครับ จับนะฮะใช้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ ใส่ไปนิดเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกำเยอะนะฮะ ดันไม่ให้สุดมาที่หลังมือเลยนะครับ ดันให้สุดให้ติดเลยนะครับ แล้วก็หักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือออกไปแรงๆในระดับสายตาเน้นข้อมือนะครับ มาแล้วสวยๆปึ๊บอีกรอบ ปั๊บโอเค กลับนะครับ